ทุกจุดทุกหม่องปลอดภัย ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆขอทีมงานกระรอกน้อยจงโชคดีสามสองหนึ่งไป ไปลูกไป ไปลูกไป ดันไปดันไปดันไป สุดยอดของการเดินทาง เนียนเป็นเนียน เขากลับมาแล้ว ล่างไป
จะเป็นงอแงงอแงจังสั้นเนาะพอเนาะ เอาแล้วดันนะครับเอาแล้วดัน ตึ๊ด
เอาหัวไหลนะครับช่วงแรก เอาหัวไหลหัวกิ่งเลย นี่คือจังมันตัดซากนี่นะ
เป็นบั้งไฟตัดซากเด้เนี่ย
ตัดซากนะครับ
ตัดซากตัดซากเนี่ยหางอย่างเดียว
เอาไว้ตัดซากนะท่านเด้อ ตัดซากครับ นี่เหล้าที่อยู่ทางซ้ายบองเรือมันเหล้า ส่วนหางกับซากนั่นอยู่ ในฝาขาว บางๆเหล้านี่สิแล่นลงมาก่อน เป็นบั้งไฟตัดซากนะครับ
เบาๆบันไดเด้อท่าน ถ้ามันบ่มีเหล้ามันบ่มีตัวทนลม
หมุนรอบจัดๆเลยนะครับ
ลงบ่ไก่ดอก
ตัดซาก หางบ่ขาด
อ่ะอาการก็มีดีขึ้นนิดๆ
นะวนซาลงนิดๆแต่ว่าก็ โดยรวมแล้วก็ยังถือว่าหนักแน่นะครับ
หนักแน่นะครับว่ามันเป็นบั้งไฟตัดซาก โอ้ยเพิ่นให้มาร้อยหนึ่งเด้อ